ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยาพวกสเตียรอยด์มีผลอย่างไรกับกระเพาะอาหารนะครับ อ่ะ พวกยาพวกสเตียรอยด์เนี่ยนะครับ จำ keyword ได้หลักๆเลยนะครับว่ายาสเตียรอยด์เนี่ยนะครับจะมีผลต่อการลดเมือกบริเวณรอบๆผนังกระเพาะอาหารนั่นเอง ซึ่งพอมันเกิดการลดเมือกเนี่ยนะครับทำให้ตัวของกรดเนี่ยนะครับที่อยู่ในกระเพาะอาหารนี่ครับไปกัดบริเวณผนังของกระเพาะอาหารครับ ซึ่งทำให้เกิดเป็นแผลนั่นเองครับ ซึ่งหากเรารับประทานยาที่เป็นสเตียรอยด์เยอะๆเนี่ยก็จะทำส่งผลให้เกิดสองอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้อแรกนะครับเพิ่มการหลั่งของกรดไฮโดรคลอริก ตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวข้องกับยาสเตียรอยด์นั่นเอง แต่นะครับมันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เกิดการลดเมือกนะครับ พอลดเมือกเนี่ยก็จะทำให้ตัวของกรดที่ในกระเพาะอาหารนะครับเข้าไปกัดในบริเวณผนังกระเพาะอาหาร ซึ่งทำให้เกิดเป็นแผลเองครับคำตอบก็คือข้อสองกับข้อสามเองครับ ข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อใดเป็นการย่อยภายในเซลล์นะครับ การย่อยภายในเซลล์เนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของเอนไซม์ใช่ไหมหรือว่าใช้สารนะครับต่างๆนะอ่ะในการย่อยไขมันที่ลำไส้เล็กนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นการย่อยภายในเซลล์นะครับ แต่เป็นการย่อยอาหารนั่นเอง ข้อสองนะครับ การทำข้อนี้ตอบข้อสอง เพราะว่าในการทำลายโดยนิวโซฟิลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการกินเชื้อโรคนะครับ ด้วยวิธีการฟาโกไซโทซิสใช่ไหม ตรงนี้นะครับจะเป็นการนำเชื้อนะครับเข้าสู่เซลล์นะครับ แล้วก็มีการย่อยสลายภายในเซลล์ก็คือกินพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับ อยู่ภายในเซลล์นั่นเอง ข้อที่สี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยการทำลายของเชื้อโรคโดยการใช้ไซโตท็อกซิน T เซลล์หรือตัวของ ซี ดี แปด นั่นเอง ตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นการย่อยสลายภายในเซลล์นะครับ ข้อที่ข้ององูนะครับ การย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่โดยเอนไซม์เอนโทคาเนสครับที่อยู่ที่เนื้อเยื่อเซลล์ของลำไส้เล็กตรงนี้นะครับ เป็นการย่อยอาหารใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นการอะไรครับ ไม่ได้เป็นการย่อยภายในเซลล์นั่นเองที่ตอบข้อสองข้อที่ยี่สิบสามนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับความดันเลือดและความเร็วในการไหลเวียนของเลือด ข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ เพราะว่าความเร็วของเลือดนะครับ จะไล่จาก aorta นะครับ ไป artery
โอ๊ย
arteriole นะครับ capillary
เฮ้ยหายไปแล้วเนี่ยมาดูเนี่ย
ใช่ไหม ซึ่งซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า
มาเร็วเร็ว
arteriole นะครับจะต่ำกว่า artery เอง ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกเองครับ
เขาเป็นอะไรไม่รู้
ส่วนข้อแรกเนี่ยความดันเลือดนะครับ ความดันเลือดตัวนี้นะครับไปศึกษาเองเนาะความดันเลือดความเร็วอ่ะนะครับข้อที่ ยี่สิบสี่ ข้อใดไม่มี
ไม่อยู่ตรงนั้นไป
respiratory pigment นะครับ respiratory pigment นี่นะครับอ่ะก็คือสัตว์ข้อใดไม่มีสีนั่นเองนะครับในเลือดนะครับในเลือด ข้อนี้ครับตอบผึ้งหลวงนะครับ เพราะว่าตัวของเลือดของผึ้งนะครับอ่ะจะไม่มีสีแล้วก็จะไม่มีธาตุนะครับที่จับกับออกซิเจนนั่นเองทำให้เลือดของผึ้งนะครับ ไม่มีสีนั่นเองครับ ข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อใดเกี่ยวกับการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด การลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะเกิดขึ้นจากการหายใจระดับเซลล์ใช่ไหมจริงๆเรามีปากกาเบอร์ จะเกิดขึ้นจากการหายใจระดับเซลล์นะครับอ่ะจะเกิดขึ้นจากการหายใจระดับเซลล์เนาะซึ่งซึ่งถามว่าโครงสร้างไหนนะครับ ที่เราสามารถที่จะตัดไปได้เลยนะครับ ก็คือตัวของอ่ะโครงสร้างที่สี่นะครับ platelet ตัวนี้นะครับ platelet เนี่ยนะจะเป็นตัวของส่วนของเกล็ดเลือดใช่ไหม ซึ่งไม่เกี่ยวนะครับกับการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ ตัดข้อไหนได้อีกครับ ตัดข้อ สามได้นะครับ leukocyte นะครับ ตัดไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันเกี่ยวกับตัวของเชื้อนะครับอ่าเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหม แล้วก็ตัวตัวไหนครับ ตัวของอ่ะก็เหลือข้อ หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ หก นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคำตอบนั่นเองครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จะเกี่ยวข้องกับเลือดใช่ไหมครับ ซึ่งเลือดนะครับก็จะประกอบด้วยพลาสมาใช่ไหม ซึ่งถูกต้องนะครับฮีโมโกลบินเนี่ยโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับสามารถที่จะจับกับฮีโมโกลบินได้นะครับฮีโมโกลบินนะครับจะจับกับอะไรได้บ้าง จับกับออกซิเจน จับกับคาร์บอนไดออกไซด์ จับกับอะไรครับ จับกับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ใช่ไหมครับ อ่า electrolyte นะครับ ตรงนี้นะครับ electrolyte ตรงนี้นะครับ เกี่ยวข้องเนาะ เกี่ยวข้องเลย เกี่ยวเกี่ยวกับการลำเลียงคาร์บอนไดออกไซด์โดยตรงเลยครับ ส่วน interstitial fluid นะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ข้อ ยี่สิบหก นะครับ ถ้าเกิดลิ้นหัวใจไบคัสปิดรั่วจะเกิดเหตุการณ์ใดนะครับสำหรับลิ้นหัวใจไบคัสปิดเนี่ยจะเกิดขึ้นระหว่างไหนครับ ลิ้นหัวใจไบคัสปิดเนี่ยจะเกิดขึ้น มันจะมีลิ้นหัวใจ สอง อันใช่ไหมครับ ก็คือไตรคัสปิดกับไบคัสปิดสำหรับสำหรับโครงสร้างของมันนี้นะครับ อ่ะ เลือดจะไหลเข้ามานะครับ หัวใจห้องบนซ้ายใช่ไหมหรือห้องบนขวาวะห้องบนขวานะครับ อ่ะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าอะไรครับ เออโอ้เอาเรียกว่าอะไรวะ ลืมแล้วเนาะลืมแล้วเนาะแต่นะครับข้อนี้ครับ diastolic นะครับกับ systolic นะครับ เป็นค่าการบีบสำหรับไซอะไรวะ systolic เนี่ยเป็นค่าการบีบเลือดนะครับในการสูบฉีดเลือดเข้าสู่หัวใจสำหรับ diasto นะครับอะไรเอสโรนะครับตัวนี้จะเป็นการคลายคลายตัวนะครับของหัวใจนะครับ ซึ่งเลือดก็จะออกสู่หัวใจนั่นเองเนาะซึ่งค่าปกติแล้วนะครับ จะคนปกติจะต้องมีค่าไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ต่อ แปดสิบ นั่นเองเนาะซึ่งนี้ครับพอเลือดหัวใจนี่นะครับ มันอยู่เชื่อมระหว่างออกจากปอดใช่ไหมแล้วก็ไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายนั่นเองอ่ะซึ่งพอมันเป็นแบบนี้นะครับอ่ะจะถามถามว่าถ้าเกิดว่ามันนะครับอ่ะข้อนี้ตอบตัวของ systolic pressure ลดลงนะครับ เพราะว่าอะไร systolic นะครับก็คือการสูบฉีดเลือดใช่ไหม เราจะเห็นเลยว่าพอเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของ bicuspid นี้มันรั่วปุ๊บ แสดงว่านะครับ ตัวของอากาศเนี่ยจะปึ๊บเข้าไปเลยนะครับปุ๊บเข้าไปเลยปุ๊บจะทำให้เกิดการบีบตัวสูบฉีดเลือดสูงนั่นเองอาสูบฉีดเลือดลดลงนะครับ เพราะว่าไม่ใช่สูงลดลงนะครับ ลดลง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเพราะว่าตัวของลิ้น bicuspid เนี่ยมันเกิดการรั่วหรือช่องที่มันกั้นเนี่ยนะครับ มันรั่ว พอมันรั่วปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะครับ ออกซิเจนเนี่ยก็จะเข้าไปได้เลยนะครับ เปรี้ยงๆเลยนะครับ อ่ะไหลพวกก๊าซต่างๆ ก็จะไหลผ่านผ่านไปเลยครับ ซึ่งทำให้ตัวของความดันเลือดนะครับ หรือว่า systolic เนี่ย pressure เนี่ยเกิดการลดลงนั่นเอง ถามว่าทำไมตัวของการคลายตัวนะครับของหัวใจถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตัวนี้นะครับ ถ้าคลายตัวนี้มันจะต้องเกิดการย้อนกลับใช่ไหมซึ่งในนี้ครับ ตัวนี้พอมันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเอง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คนที่มีน้ำหนักตัวประมาณ ห้าสิบ กิโลมีพลาสมาเท่าไหร่นะครับ พลาสมาเนี่ยนะครับ เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเลือดใช่ไหมครับ ซึ่งเลือดนะครับคิดเป็น เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ พลาสมาจะคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนั่นเอง ถ้าน้ำหนัก ห้าสิบ เนี่ยคูณกับแปดส่วนร้อยก็จะได้เป็น
พ่อมาแล้ว
สี่ ลิตรใช่ไหม ส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับ อ่า สี่ ลิตรของเลือดเนี่ยก็จะได้เป็น
พ่อมาแล้วไปหาพ่อไปไหม
สองจุดสองลิตรนั่นเองครับ อ่ะ ต่อไปเลยนะครับ การเปลี่ยน
มึงจะถ่ายหัว
ฟิบริโนเจนนะครับไปเป็นไฟบรินนะครับฟิบริโนเจนนะ อันนี้ครับเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดใช่ไหม
พ่อมาแล้วฟอสไปหาพ่อไหม
อ่ะ การแข็งตัวของเลือดนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเกล็ดเลือดใช่ไหมครับตรงนี้นะครับ
ไปหาพ่อไป พ่อคิดถึงแก
ฟิบรินกลายเป็นฟริบินนะครับ อ่าฟิบรินก็คือตัวตรงนี้นะครับ กลายเป็นฟริบินใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับการแข็งตัวของเลือดเนี่ย อย่างเช่นการเกิดบาดแผลใช่ไหมพอเกิดบาดแผลปุ๊บ จะกระตุ้นทำให้เกิดตัวของทรอมโบพลาสตินขึ้นมานะครับ ซึ่งทรอมโบพลาสตินนี่นะครับ ก็จะถูกไปเปลี่ยนไปเป็น โปรทรอมบินนั่นเอง
ไป
โปรทรอมบินนะครับจะต้องถูกกระตุ้นนะครับ โดยวิตามินเคนั่นเองนะครับ และจะต้องอาศัยตัวของแคลเซียมด้วยครับเพื่อที่จะให้เกิด
พ่อซื้อนั้นด้วยพอด
การเปลี่ยนไป
พ่อซื้อสำหรับ
เป็นทรอมบินนั่นเอง
กินเร็ว
เนาะ ซึ่งพอเป็นทรอมบินนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นไฟโบโนเจนนะครับ กับฟริบินนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับ การที่จะเปลี่ยนจากไฟโบโนเจนไปเป็นฟริบินเนี่ย ก็จะต้องอาศัยทรอมบินนั่นเองครับ ตอบข้อสามเนาะ
ไป
ข้อที่ยี่สิบเก้านะครับ ตับช่วยรักษาระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ไงนะครับ ตับเนี่ยนะครับ เป็นแหล่งสะสม พวกไกลโคเจนใช่ไหมครับ อ่า ตับนี่จะเป็นตัวสะสมไกลโคเจนนะครับ ไกลโคเจนเนี่ยจะสมสะสมในไหนบ้างครับ สะสมในกล้ามเนื้อกับสะสมในตับใช่ไหมครับ ซึ่ง อ่า ตัวของนี่นะครับ ตัวของตับเนี่ยคำตอบก็คือจะควบคุมปฏิกิริยาไกลโคเจนกับกลูโคสเอง ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือพอเวลาเรามีการใช้พลังงานเนี่ยจะมีการสลายสารนะครับ ตัวที่เป็นโพลีแซคคาไรด์นะครับ ไกลโคเจนเนี่ยเป็นโพลีแซคคาไรด์ตัวหนึ่งนะ ก็จะเกิดการสลายปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้พลังงานนะครับ ในร่างกายนั่นเอง ข้อที่สามสิบ เมื่อรับประทานยาแก้ปวดศีรษะ เส้นทางที่สั้นที่สุดที่จะดำเนินไปยังสมองคือต้องผ่านอวัยวะอวัยวะใดนะครับ อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่เรารับประทานนะครับ พวกยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ยาอะไรครับ พวกยาต่างๆนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นพาราเซตามอล ยาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีผลต่อตับทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเพราะว่าตับนี่นะครับ มีหน้าที่ในการ กรองนะครับ สารพิษนะครับ ที่มาจากยาเอง หรือว่าเป็นตัวที่สะสมสิ่งตกค้างนะครับ ที่ได้จากการรับประทานยานั่นเองครับ ซึ่งตับมันจะต้องเป็นขั้นตอนแรกนะครับที่ผ่าน ตับปุ๊บที่สั้นที่สุดเลยก็คือไปหัวใจ ไปปอด แล้วก็ขับเข้าสู่หัวใจอีกครั้งนะครับ ต่อข้อสองเนาะ
มึง
ก็จบไปแล้วนะครับ สามสิบ ข้อ ข้อ สิบ ข้อเนาะ